รีวิวเครื่องเล่น CD เทป แล้วก็วิทยุแล้วก็ Line In ไมค์นะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Sony Model CFD-S05 สีขาวสวยนะครับ ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ ใช้งานได้เต็มระบบเลยนี่เป็นหูหิ้วอย่างนี้นะครับ เสาวิทยุตรงรุ่นไม่หักไม่งอ มีสายไฟแถมให้นะครับ ด้านหลังจะเป็นช่องหูฟัง ด้านล่างเป็นช่องใส่ถ่านทั้งหมด 6 ก้อนเบอร์ C ไม่ได้รองให้นะครับ ถ่านเยอะล้างถ่านสะอาดเอี่ยมนะครับ ใช้งานเต็มระบบเลยตัวนี้ทุกระบบนะครับ เริ่มต้นเสียบปลั๊กด้านหลังที่แถมให้นะครับ สินค้าพร้อมใช้เลย เสียบไฟบ้านเราได้เลยนะครับ ไฟ 210 โวลต์บ้านเรานะครับ เริ่มต้นเสียบปลั๊กแล้วก็กดปุ่ม power นะครับ เริ่มต้นระบบ CD เดี๋ยว test ระบบ CD ให้นะครับ CD รองรับ Audio Disc นะครับ ไม่ได้รองรับ MP3 นะครับ เขียนว่า Disc ด้านนี้นะครับ เครื่องเป็นสีขาวอ่านเร็วครับ แผ่นก๊อปแผ่นรอยอ่านนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นปุ่มตั้งโปรแกรมนะครับนะฮะ นี่จะเป็นตัวจูนคลื่นวิทยุนะครับ นะฮะอันนี้ Next Track นะครับ อันนี้เทป CD FM AM Megabase นะครับ ตัวนี้ต่อออกจากหูฟังนี่เสียงแน่นมากนะครับ อันนี้volume ขึ้นลงนะครับ อันนี้จูนวิทยุนะครับ ปุ่มก็มีประมาณนี้นะครับ ใช้งานง่ายครับนะครับ เดี๋ยวผมทดสอบอัดจาก CD ลงเทปนะครับ กด play บน record นะครับ เทปหมุนนะครับ เครื่องนี้อัดจาก CD ลงเทปอัดจากอุปกรณ์ภายนอกลงเทปอัดจากวิทยุลงเทปได้ เสียงแน่นดีครับ ใช้ไฟบ้านเรานะครับ สถานะไฟติดครบ ขออนุญาตเปิดแค่ intro นะครับ เพราะว่าติดลิขสิทธิ์นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวทดสอบฟังเทปปุ่มนี้นะครับ กอซ้ายเทปกอซ้ายกอขวาเต็มระบบนะ เสียงไม่ยอมไม่ยานเสียงดีนะครับ อันนี้ที่อัดจากซีดีเมื่อกี้นะครับ อันนี้อยู่ในโหมดเทปนะครับ ประมาณนี้ ต่อไปเดี๋ยวผม test ระบบ Line In นะครับ ลูกค้าสามารถต่อจากโทรศัพท์เปิด YouTube หรือว่า พวกเครื่องเล่น MP3 อย่างผมเนี่ยมาได้นะ ผ่านช่องข้างในนี้นะครับ จะเป็นช่องข้างหน้านะครับ ผ่านสาย AUX 3.5 มม. นะครับ ด้านหลังจะเป็นช่องหูฟังนะครับ อยู่ในโหมดเทปนะครับ เปิดได้เลย นี่ฮะ นะครับ ผ่านสาย AUX 3.5 สายหูฟังนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ สามารถเปิดอุปกรณ์ภายนอกเพื่อเข้ามาฟังที่เครื่องนี้ได้เลย หรือว่า เปิด YouTube เพื่อเข้ามาอัดที่เทปได้นะครับ ในแท็กนะครับ เดี๋ยวทดสอบอัดนะครับ อัดจากอุปกรณ์ภายนอกลงเทปกด play บวก record เหมือนเดิมนะครับ แจ็คผมมันไม่ค่อยแน่นนะครับ ทดสอบเบื้องต้นนะครับขออนุญาตปิดนะครับ ทดสอบฟังดูนะครับที่อาจจะอุปกรณ์ภายนอกกอซ้ายนะครับ นี่ฮะที่อาจจะอุปกรณ์ภายนอกเมื่อกี้นะครับ ใช้งานเต็มระบบเลยทุกอย่างนะครับ ต่อไประบบวิทยุนะครับให้กดคำว่า AM หรือว่า FM นะอยากฟัง AM ก็กด AM นะครับ จูนคลื่นก็ตรงนี้ฮะบวกลบนะครับ กดค้างไว้มันจะ auto detect คลื่นเองนะครับไปหาคลื่นอัตโนมัติอันนี้ AM กดอีกรอบนึงเป็น FM นะครับ FM ถึงคลื่น 90 เมกะเฮิรตซ์นะครับ บ้านเราก็รับได้จากคลื่น 87.5 จนถึง 90 เมกะเฮิรตซ์นะครับ คลื่นบ้านเรานะครับ
ถนนน่ะมัน
นี่ฮะ 87.5 เดี๋ยวทดสอบอาจจากวิทยุลงเทปนะครับกด
เขาไม่ได้ให้ยกให้เป็นสาธารณะหรือว่า
play บน record เหมือนเดิมนะครับ
จดภาวะจำยอม จนผ่านเวลาผ่านมาเนี่ย30 กว่าปีแล้ว ทุกวันนี้เขาก็ไม่ยอมยกให้เป็นที่สาธารณะครับ จะทำยังไงดีครับ
ทดสอบฟังก็กดมาที่เทปนะครับ
จนผ่านเวลาผ่านมาเนี่ย30
นะฮะ
กว่าปีแล้ว ทุกวันนี้เขาก็ไม่ยอม
วิทยุสภาพดีนะครับ
ยกให้เป็นที่สาธารณะครับ
ต่อไปฟังระบบเทปนะครับ ใช้กอซ้ายกอขวาเต็มระบบเลยนะ เสียงดีนะครับ ไม่มีหย่อนไม่มียานนะครับ เดี๋ยวทดสอบฟังเพลงไทย นะครับเปิดเยอะไม่ได้นะครับติดลิขสิทธิ์ต้องขออภัยนะครับ
พอมีอีกคนเธอก็บอกฉัน ว่าขอแยกทางกันไป
โอเคนะครับขอจบการรีวิวนะครับขอบคุณครับ